ตู้หวิงนี่ชื่อลีว่านายสวิงงอยปัดพัน สมัยนั้นเราล่อได้ยายจนมักเล่าแหละ
โอ้ย รอเลยยายไปเลยนั่น
ยายก็ตบโซบแล้วแก้วก็สิบ่มีแล้ว บ่เจ็ดสิบเท่าใดแล้วปีนี้
เจ็ดสิบสี่
ยายเจ็ดสิบสามตาเจ็ดสิบสี่
หัวใจของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็น
ลูกเต้าใหญ่หมดแล้ว ให้นาก็เมิดพะเลิงนี่แหละเป็นของคนนี้ละ
ย้ายนา
สีสกล
รวมกันแล้วจากไร
หากใครเยี่ยมเยือน
จาก
แล้วจะ
อ่า
ได้
สุขใจล้น
โรงเรียนยังบริจาคให้เขา
สีเมืองสกล
ดินให้โรงเรียนนะ
ไหน
นั้นคือสีคราม
บ่ได้บริจาคเนาะ อันโรงงานมะเขือได้บ่ได้บริจาคให้เพิ่นอยู่บ่
หัวใจของผมนั้นมันส
คนละอันีเนาะคนละเกตเนาะ
ครามอยากบอกคนงามสีครามนั้นอยู่วางใจ
เออ อันเดี๋ยวนี้หัน เรือผู้เดียวบ่สานติบเขา
คิดถึงคนด
เขาก็ โอ้ยี
อยากร่วมชีวีกับสามวัย
แต่ดีเล่าก็เท่าเรา เราเฮ็ดบ่ได้แหละ
คิดถึงด้วยใจ
ตัดแข้ง
อ๋อ
อยากให้มาเยี่ยม
ตัดขาแล้วเราเฮ็ดบ่ได้
ไม้ไม้ก็ใช้ไม้อย่างดี
สกล
โอ้ยจะอย่างดีเลยเนาะ
นี่
ครามเอ๋ยครามงามอยู่ใน
ไม้ไผ่นี่เรียกว่าไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อไปเอาอยู่ภู
ใจจิต
มันบ่ได้มีผู้ใดเด้อสาร
ดังเนรมิตจากเทพเบื้องบน
บ้องสั้นบ่ได้ได้
ต้องยาวแน่เนาะ
ต้องยาวศอกศอกกว่า
ครามฟ้าครามดิน
ได้แล้วก็ มาซีแล้วบัดนี้
ทวินมวลชนหัวใจเปี่ยมล้นหัวใจส
อันปลาติบเข้าเนี่ยอัตตุ เขาฮ้องว่าอัตตุเด้อ
ี คราม
บ่แม่นอุตุได้สวย
หัวใจ
คือฮู้จักครับ
ของผมนั้นมันส
บ่จักได้ได้ลูกศิษย์จะทานเปื่อยสารไปคือกันอะไร
ีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล
อันนี้เนี่ยซีเข้าไปนี่ อันนี้ผาอัตตุมันนี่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 
น้องหานภูพานสำราญดังต้องมน
ผาอัตตุนี่เขาฮ้องว่า ลายตาแหลวห้อม
ทวยเทพจงดลหน้ามนยอม
ตาแหลวห้อมนี่โหสุดยอดของความยากเลย
โอ้ย
ใจส
แล้วก็ต้อง
ี
ไปเฮียนบ่ได้แล้ว
คราม
กับ
ต้องคัดหวายอีกได้
เฮียนเฮียนก็เป็นปอกกูนี่
โอ้ย
ตัวในเป็นปอกนี่มันเฮ็ดยาก
เฮ็ดยากแหละเฮ็ดจนสติแตกหมดแล้วผู้
โอ้ย
ผู้มันปึก
คนแล้ว
เรือผู้เดียวนี่ละอันเฮ็ดติบเข้าอยู่บ้านนางอยนี่
นี่ละ อืมผู้เดียวนี่ละ มื้อเดียวไปสู่ติดเก้ากับอยู่วัด
อ๋อ ปกติแล้วได้มือละจักหน่วย
ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิต
โอ้ยสามมื้อต่อหน่วย
อืม
ดังเนรมิตจากเทพ
ว่าง่ายๆดีกว่านั่งหายใจทิ่ม
โอ้ย
เบื้องบน
กับเป็นสมาธิเนาะ
เออครับ
อ๋อยายก็สิบ่จมหรอวะ
ครามฟ้าครามดิน
เห็นนั่งอยู่ยายสิ
จมเลย
ทวิน
จมเลย
ได้
มวลชนหัวใจเปี่ยมล้น
เท่าแล้วมันจมเฮ็ดไปจัง
เรื่องดูนี่เบิ่งดูนี่พี่น้องนี่
หัวใจสี คราม
เจาะอันก็ อันเจาะนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
หัวใจ ของผมนั้นมันส
มันบ่ได้มีขีดวงกลมเด้
ีคราม อยากบอกคนงามสีครามเป็นส
แปลว่าชี้ไปโลดเด้ถ้าเป็นผู้ใดเฮ็ดบ่กลมนี่ออีกมานี่เป็นคือกันกับหัวนกเขานี่เข้าหัวฟันเลยนะ
สกล น้องหานภูพานสำราญดังต้องมน
อันยิบยิบเข้านี่ก็ได้
เออ
ทวยเทพจงดล
บ่ได้แล้ว
นี่
หน้ามนยอมใจส
มันต้อง มัน ยิบงามก็งามได้บ่งามก็บ่งามได้
ีคร
ครับ
นี่
า
อืม
ยักตอก
เย็บยาก
ยักตอกก็ตั้งหาก
ก็ต้องหัก
สารก็ตั้งหาก เข้าฝาอัตุก็ตั้งหากเย็บติบเข้าก็ตั้งหาก
ไม่แล้ว มันไม่มาเลย
ใส่ตีนก็ตั้งหากพี่น้องเอ้ย
เออตีนกันตั้ง
เพราะฉะนั้นอย่าต่อเด้อติบเข่านะ
ธรรมดา โอ้ยอย่าไปต่อได้
อย่าไปต่อเด็ดขาดผู้ใดว่า
บ่ได้
อย่าไปต่อเจ้าของอาจจักต่อกับโบเป็นนะจะมาสามาต่อเรื่องติบเข่าหน่วยนี้เท่าใดนี่หน่วย
เออ สองร้อย
โอ้ย
โอ้
สามมือยังบ่ได้สามมือนี่เฉพาะสาร
สามมื้อ สามมื้อ
ยังบ่นับ
สิ
จักตอก
ได้ได้หรือบ่ได้อะสงสัยอยู่
เออ สองร้อยบาทโอ้ยค่าแรงขั้นต่ำก็บ่ได้
<laughs> บ่ได้
มือหนึ่งเขาได้สามร้อยอันนี้สามมือได้หน่วยหนึ่งขายสองร้อย มือละหกสิบห้าบาท
เฮ็ดได้จะเฮ็ด มันเท่าแล้วเขาว่าเฮ็ดงานหยังในเฮือนให้มีงานอันนึง
อืม
สิจักก็จักสิสร้างก็สาน ให้มีงานอันนึง
อืม ครับ
เท่าแล้ว
ของผมในสิวาดรูปผม สิวาดรูป
อืม
วาดรูปตั้งอาสมพุทธศิลปะเอกอมตะ
ครับ
เขียนไปได้ละไปเด้อวันที่สิบเอ็ดเด้อธันวา ไปบ่ได้ก็แล้วไป
โอ้ย
มันยากกับผู้เฒ่าแล้วไปยากมายาก
โอ้ย ย่างไปบ่ ย่างบ่ไหวได้มือนี่
<laughs> นวดเด้อผู้ใดมานวด
บ่ได้นวด
อ๋อออกกำลัง ย่าง
อืมย่างอยู่
เขาบอกว่าผู้ใดมั่นแล่นได้การ
บ่
หากบ่ต้องแล่นดอกย่างเอา เป็นได้ได มันเคยมือ เออเอาผู้ใดอยากได้ติบเข้ามาก็ตู้วินบ้านนางอยเด้อโรงหน้าโรงงานมะเขือ
แม่น
ถามมาฮู้จักหมดถ้าบ่ฮู้จักให้ไปถามครูพาม
มาแล้ว
<laughs>
เข้ามาถามรถ จักเม็ดบ้านนี่
เอาเงยหน้าขึ้น อ่า โอ้รออะไรบาท หน่วยละสองบาทเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยหน่วยละสองร้อยเด้อ
สองร้อย